สวัสดีครับผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมข่าวสารใหม่ๆที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้า บทวิเคราะห์การเมืองข่าวลือยุบสภายุคประยุทธ์จันทร์โอชาบทเรียนจากอดีต แม้จะมีการยืนยันจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผ่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีว่าจะไม่มีการยุบสภาเกิดขึ้นในขณะนี้ กระนั้น แถลงนี้มีคนน้อยที่จะปักใจเชื่ออย่างเต็มร้อย มิใช่เพราะหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามิได้แถลงด้วยตนเองหากแต่มอบหมายผ่านบทบาทของโฆษก หากแต่สองเพราะเป็นบทเรียนยุบสภาในอดีต การยุบสภาในยุคของพลเอกเปรมติณสูลานนท์มีหลายครั้งที่พรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้ระแคะระคาย หากแม้แต่คนใกล้ชิดก็ไม่รู้ยิ่งในยุคของรัฐบาลชวนหลีกภัยยิ่งในยุคของรัฐบาลบรรหารศิลปอาชา ยิ่งมากด้วยความยอกย้อนซ่อนปม ปมแห่งการลงโทษปมแห่งการสั่งสอน ระหว่างยุคนายชวนหลีกภัยกับยุคของบรรหารศิลปอาชาต้องยอมรับว่ายุคของบรรหารศิลปอาชานั้นมีความซับซ้อนมากกว่า ยุคของนายชวนหลีกภัยอาจเนื่องจากสปก.ท่าทีของพรรคพลังธรรมที่มีมติงดออกเสียงอาจเป็นเบาะแสหนึ่งและก็มีความสำคัญ เพราะพรรคพลังธรรมกับพรรคประชาธิปัตย์เบียดขบกันอยู่แล้ว แต่ในยุคของบรรหารศิลปอาชามากด้วยกลเกม โดยรูปโฉมการอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจพรรคประชาธิปัตย์เล่นบทโหดกระหน่ำพรรคบรรหารศิลปอาชาอย่างเหี้ยมโหด แต่ภายในมีการเบียดขบกันในรัฐบาล นั่นก็คือมีการจับมือระหว่างนายเสนาะเทียนทองกับ พลเอกชวลิตยงใจยุทธบีบให้นายบรรหารศิลปอาชาลาออก แต่นายบรรหารศิลปอาชาเลือกที่จะยุบสภา การตัดสินใจของนายบรรหารศิลปอาชาเป้าจึงไม่ได้อยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์หากแต่อยู่ที่พวกเดียวกันเพราะนายเสนาะเทียนทองคือเลขาธิการพรรคชาติไทย การเคลื่อนไหวสะท้อนอย่างเด่นชัดว่านายเสนาะเทียนทองเอาใจออกห่าง ไปร่วมกับพรรคความหวังใหม่ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธบีบนายบรรหารศิลปอาชา ออกจากนายกรัฐมนตรี เป้าหมายก็เพื่อผลักดันให้พลเอกชวลิตยงใจยุทธเข้าไปแทนที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นี่เป็นเรื่องที่นายบรรหารศิลปอาชายอมไม่ได้ แม้จะเคยรับปากและมีการแถลงออกมาแล้วแต่ในที่สุดนายบรรหารศิลปอาชาก็เลือกการยุบสภาให้เป็นทางออก ตีแสกหน้านายเสนาะเทียนทอง เมื่อนำเอา สถานการณ์ในยุคบรรหารศิลปอาชามาเทียบเคียงกับสถานการณ์ในยุคประยุทธ์จันทร์โอชา ก็สัมผัสได้ในเบาะแสและร่องรอย เบาะแสแห่งความร่วมมือระหว่างสองพรรคการเมืองใหญ่ แสดงร่องรอยผ่านกระบวนการทำให้สภาล่ม นี่ย่อมเป็นแค้นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฝังจำ ความคืบหน้า สถานีความคิดเลขที่ 12 8 ปีเมื่อไหร่ยังไง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีปฏิเสธข่าวผ่านโฆษกรัฐบาลมาว่า จะไม่ยุบสภาจะเดินหน้าทำงานให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ ข่าวยุบสภา เกิดจากกระแสที่ว่านายกรัฐมนตรีอาจจะพ้นวาระใน 23 สิงหาคมนี้ จึงจะชิงยุบสภาเพื่อรักษาการนายกรัฐมนตรีจะได้ทำหน้าที่ในการประชุมเอเปกให้ลุล่วงไป ต้นเรื่องมาจากรัฐธรรมนูญปี 60 มาตรา 158 วรรค 4 ที่กำหนดมิให้นายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งเกิน 8 ปี พลเอกประยุทธ์เริ่มเป็นนายกเมื่อ 24 สิงหาคม 2557 ดังนั้น นับง่ายๆจะครบ 8 ปี ใน 23 สิงหาคม 2565 อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เอง โดยมีเอกสารสนับสนุนคือ บันทึกการประชุมคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ หรือกรธ.เมื่อเดือนกันยายน 2561 ระบุว่า ให้นับตามที่ดำรงตำแหน่งจริง ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว 8 ปีก็ต้องเก็บของกลับบ้าน ถ้านายก 8 ปีพ้นหน้าที่ รองนายกเบอร์ 1 คือบิ๊กป้อม จะต้องทำหน้าที่รักษาการแทนนายกรัฐมนตรี จากนั้น เป็นภาระของประธานรัฐสภานายชวนหลีกภัยจะต้องดำเนินการสรรหานายกรัฐมนตรีกันใหม่ แต่การเมืองประเทศไทยนั้น เป็นที่รู้กันว่า ไม่ค่อยมีอะไรง่ายๆแบบ1 บวก 1 เป็น 2 มีนักกฎหมายเกี่ยวข้องออกมาเสนออีกทาง โดยชี้ว่า บันทึกการประชุมให้นับจากปี 57 จะเรียกว่าเป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญไม่ได้ ถือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวและในวันที่หารือกันตามเอกสารดังกล่าวนั้น มีหลายคนที่ไม่เห็นด้วยและแสดงความเห็นแต่ไม่ได้มีการบันทึกไว้ พร้อมกับย้ำว่าการนับ 8 ปีของนายกรัฐมนตรีต้องดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ใช่มาตรา 158 แค่วรรคเดียว และระบุว่านายกที่ห้ามนั่งเกิน 8 ปีต้องเป็นนายกที่มาตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญปี 60 คือมาจากบัญชีของพรรคการเมืองตามมาตรา 88 และ 89 และได้รับการรับรอง ได้รับโปรดเกล้า แต่งตั้งตามมาตรา 158 และ 159 ดังนั้นถ้านับแบบนี้ นายกพลเอกประยุทธ์ก็จะเพิ่งเป็นนายกมา 3 ปีเศษนับจากมิถุนายน 2562 ยังไปต่อได้อีกหลายปีกว่าจะครบ 8 ปี ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายอีกคนนั้นบอกว่ายังมีวิธีการนับอีกแบบกล่าวคือเริ่มนับตั้งแต่ในเดือนเมษายน 2560 อันเป็นเวลาที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 2560 ซึ่งมาตรา 264 กำหนดให้ครม.และนายกรัฐมนตรีก่อนรัฐธรรมนูญปี 2560 เป็นครม.และนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี 2560 นี้ด้วย นักกฎหมาย ผู้เสนอแนวคิดนี้ย้ำว่าครม.และนายกรัฐมนตรีก่อนใช้รัฐธรรมนูญปี 2560 ในทางกฎหมายไม่ใช่ครม.และไม่ใช่นายกตามรัฐธรรมนูญปี 60 แต่เพราะมีบทเฉพาะกาลมากำหนดให้ถือว่าเป็น จึงเริ่มนับวาระนายกตามรัฐธรรมนูญนี้ จากเดือนเมษายน 2560 เป็นต้นมาเท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมาแล้ว 5 ปีเศษ อยู่ต่อได้อีก 2 ปีเศษ สุดท้ายแล้วพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วกี่ปีกันแน่ 8 ปี 5 ปีหรือ 3 ปี เป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย หลังจากรับคำร้องจากผู้สงสัยไปแล้ว นี่ไม่ใช่ชั่วโมงคณิตศาสตร์แต่เป็นช่วงเวลาสำคัญอีกครั้งหนึ่งของการเมืองไทยความคืบหน้าบทวิเคราะห์การเมืองรอยร้าวลึกฟ้องพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคบ้านป่ารอยต่อ ประหนึ่งว่าคำบัญชาให้มีการฟ้องนายสมชัยศรีสุทธิยากรและนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคจะเป็นการป้องกันตัว ผ่านกระบวนการปฏิเสธ โดยพื้นฐานแล้วก็คือปฏิเสธต่อการวิเคราะห์ในลักษณะอันเป็นการกล่าวหาจากบุคคลทั้งสองที่จะอยู่ในฐานะจำเลย คำถามก็คือสองคนนี้กล่าวหาอะไรและอย่างไร คำตอบก็คือเป็นการกล่าวหาถึงเงื่อนงำอันนำไปสู่สถานการณ์สภาล่มซึ่งส่งผลสะเทือนเป็นอย่างสูงในทางการเมืองความสูตร500หารนำไปสู่สูตร100หาร คำถามก็คือ อุบัติแห่งสูตร500หารน่ะ ซึ่งสวนความต้องการเดิมของร่างพรป.ที่ผ่านวาระหนึ่งผ่านวาระกรรมาธิการเกิดขึ้นได้อย่างไร ตรงนี้แหละที่สำคัญและยอกย้อนซ่อนเงื่อน ความยอกย้อนซ่อนเงื่อนซึ่งเกิดขึ้นระหว่างวาระแรกกับวาระของคณะกรรมาธิการ มิได้อยู่นอกเหนือความรับรู้ของสังคม โดยเฉพาะนายสมชัยศรีสุทธิยากร ไม่ว่าจะมองจากการเป็นกรรมาธิการ ไม่ว่าจะมองจากการเป็นอดีตกกต.ไม่ว่าจะมองจากการเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคเสรีรวมไทย ไม่ว่าจะเป็นการมองจากการเคยเป็นผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ การออกโรงของสมชัยศรีสุทธิยากร เมื่อมองทะลุไปยังเงาของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทจึงมากด้วยคำถาม กระนั้นคำถามที่ร้อนแรงและสร้างความหงุดหงิดให้กับบ้านป่ารอยต่อมากกว่ากลับเป็นของนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค นี่คือความละเอียดอ่อนและอ่อนไหวยิ่ง ละเอียดอ่อนเพราะว่าหนึ่งนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเคยเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐและอยู่ในฐานะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค จึงถือได้ว่าคลุกอยู่ในวงในอย่างลึกซึ้ง ยิ่งกว่านั้นเมื่อพ้นจากสมาชิกภาพแห่งพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ยังดำรงตำแหน่งอยู่ในฐานะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีได้รับความไว้วางใจจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่เพียงแต่มอบหมายงานทางการเมืองให้อย่างต่อเนื่อง หากแต่ยังสร้างความเชื่อมั่นว่าเป็นมือหนึ่ง ในการเดินทางทางการเมือง รูปธรรมสำคัญคือพรรครวมไทยสร้างชาติ การออกโรงวิพากษ์วิจารณ์ สถานการณ์สภาล่ม การตอบโต้ด้วยการฟ้องร้องจากบ้านป่ารอยต่อจึงดำเนินไปอย่างมี ปฏิสัมพันธ์ เข้าทำนองหยิกเล็บเจ็บเนื้อ การฟ้องร้องต่อนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคคือตัวอย่างสดๆร้อนๆสะท้อนความขัดแย้งที่ดำรงอยู่ภายในของกลุ่ม3ป.ดำเนินไปในลักษณะสงครามตัวแทน เมื่อนำเอาปมและประเด็นแห่งความขัดแย้ง ความไม่พอใจจากทั้งสองฝ่ายประมวลมาดำเนิน การสังเคราะห์ก็จะประจักษ์ในภาวะเบียดขบในทางการเมือง